สวัสดีครับเพื่อนๆที่เขามาเจอคลิปนี้นะครับ หรือว่าตั้งใจมาเบิงหรือผ่านมาผ่านไปพอคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กด Subscribe นั่นแหละ <laughs> ก็จะเฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ เห็นเป็นประเด็นใน YouTube อ่าพอสมควรเนาะระหว่างลาวกับไทยเนาะก็เป็นประเด็นที่ว่าแรงงานเนาะว่ากันว่าให้กันนะครับแรงงานลาวนะว่ามาเป็นขี้ข้าคนไทยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งที่จริงนะเขาบ่ได้เป็นขี้ข้านะครับ เขาเป็นฮีโร่ของประเทศลาวนะตอนนี้นะอืมอันนี้บ่ได้มา <coughs> เถียงหรือว่ามาเข้าข้างเขานะครับอันนี้มองตามภาษาคนไทยเนาะที่ที่มองเข้าไปนะครับ เพราะว่าหยังเพราะว่าณมื้อนี้นะครับเราต้องการเงินตราจากต่างประเทศจำนวนเยอะ เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจลาวบ่ดีนะครับหนี้สินหลายแล้วก็เสถียรภาพของค่าเงินค่าเงินกีบเนี่ยของลาวนะบ่ดีนะครับ เพราะว่ามันก็มีผลจากหนี้สินนั่นแหละอืมแล้วก็พื้นฐานทางเศรษฐกิจบ่ดี มันก็เลยเฮ็ดให้ความน่าเชื่อถือนะแทบสิบ่มีนะครับ เงินกีบกลายเป็นแทบสิว่ากลายเป็นมีค่ากว่าเศษกระดาษ มีค่ากว่ากระดาษน่ะบ่เท่าใดนะครับ อันนี้เว้าตามความเป็นจริงเนาะเราจังค่อยว่าเป็นหยังแรงงานลาวเนี่ยจังค่อยว่าเป็นฮีโร่นะครับ ตอนนี้นะเขาบ่แม่นขี้ข้าคนไทยนะอืมเพราะว่าขี้ข้าคนไทยเนี่ยขี้ข้าเนี่ยคำว่าขี้ข้าเขาใส่กับทาสนะครับ ประเทศไทยเลิกทาสมาประมาณร้อยกว่าปีแล้วเนาะสมัยรัชกาลที่ห้านะครับอืมเพิ่นได้ประกาศเลิกทาสไปแล้วคำว่าขี้ข้าเนี่ยมันใส่แต่กับทาสนะครับ เป็นพวกที่แบบว่า คือมีเจ้าชีวิตอ่ะอืมเป็นเป็นเอ่อเฮ็ดงานก็บ่ได้ค่าแรงนะได้แต่อยู่แต่กินนะครับ แล้วก็ชีวิตนั่นเป็นคล้ายๆกับสัตว์เลี้ยงของของเจ้าของไปจังซี่นะครับ ของนายไปจังซี่นะอืมซึ่งเมืองไทยบ่มีแล้วบ่ได้ใส่กันแล้วนะครับคำว่าขี้ข้าเนี่ยมีแต่ถ้าเป็นมาเป็นลูกจ้างก็คือนายจ้างกับลูกจ้างวินวินนะครับอืมต่างคนต่างได้ประโยชน์ อันนี้เขาสังคมประชาธิปไตยเขาเป็นแบบนี้นะบ่แม่นแบบว่าขี้ข้าขี้ข้ามันใส่สำหรับพวกเป็นทาสหรือว่าประเทศที่อ่ะจังซั่นล่ะนะครับประเทศที่เป็นสังคมนิยมนะอืมเขาถึงมักเอิ้นกันจังซั่นเนาะก็แล้วแต่เขานะครับ จริงๆนะตอนเนี้ยเขาเป็นฮีโร่ของประเทศลาวนะครับ เพราะว่าอีหยังเพราะว่าแรงงานลาวเนี่ย เอ่อ เป็นส่วนหนึ่งของการหารายได้เข้าประเทศที่ แทบสิบ่ค่อยมีผลข้างเคียงอิหยังบ่ปานใดนะครับสมมุติว่า เราต้องการเงินตราจากต่างประเทศต้องกู้แม่นบ่ ต้องกู้ก็ต้องใช้หนี้ ใช้ดอกนะครับแต่ว่าแรงงานลาวเนี่ยเขาใช้แรง นะครับเขามาขาย แรงงานในประเทศไทยก็ได้เงินบาทกลับไป นะครับเขาเป็นฮีโร่แบบใดเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังนะครับ หนึ่งลาวคนหนึ่งเนี่ยเขามา เอ่อเฮ็ดงานในประเทศไทยเนี่ย สมมุติได้เงินเดือนหมื่นหนึ่ง อ่าเขาส่งกลับบ้าน ห้าพัน จังซี้เนาะเขาเขากินเขาเก็บอยู่ประมาณ ห้าพัน จังซี้เนาะ เงิน ห้าพัน เนี่ยกลับไปบ้านเนี่ยครับกลับไปที่ลาวเนี่ย ทันทีที่เงินบาทไปเข้าระบบอยู่ธนาคารลาวน่ะเท่ากับว่ารัฐบาลลาวน่ะ เขาได้ เงินบาทเข้าสู่ประเทศแล้วนะครับหลายคนมันก็หลายบาทเอาเอาเงินบาทไปหยังเอาเงินบาทมาซื้อน้ำมันเพื่อที่ได้ใช้ ในประเทศนะครับมานำเข้าน้ำมันมานำเข้าสินค้าต่างๆนะครับกับพ่อนจังซี่ล่ะ หนึ่งคนน่ะสมมุติได้ส่ำนี้นะ ถ้าหลายๆคนร่วมกันนะครับปีหนึ่งปีหนึ่งอะได้ หลายพันล้านหลายหมื่นล้านบาทนะผมว่านะ อืมแล้วก็เงินจำนวนนี่ล่ะประคองเศรษฐกิจลาวอยู่นะครับลาวจั่งใดก็ขาดไทยบ่ได้ผมบอกไว้เลย อืม เงินบาท เป็นสกุลที่กำลังพยุง เศรษฐกิจลาวอยู่ตอนนี้นะครับ ก็บ่มีแต่เงินบาทนะมันก็มีหลายสกุลนะครับมีมีเงินบาทเงินหยวนเงินดอลลาร์ที่พยุงเศรษฐกิจลาวอยู่ตอนเนี้ยแล้วก็เอ่อ รายได้ที่คนลาวได้เงินบาทหลายที่สุดณตอนนี้นะ ผมว่าก็เป็นแรงงานลาวนี่ล่ะ อืมบ่แม่นการกู้ยืมบ่แม่นการส่งออกสินค้ามาไทย นะครับอืม นี่ล่ะอืมจึงบอกว่า ลาวคนลาวเนี่ยเป็นฮีโร่ อืมเป็นฮีโร่ของคนลาวเลยนะช่วงนี้นะครับเพราะว่า หลายต่อหลายคนเก็บเงินแล้วก็ส่งเงินกลับบ้านพอส่งเงินกลับบ้านแม่นบ่ทันทีที่เงินบาทไปเข้าระบบ เอ่อธนาคารของลาวเนี่ยหรือว่าไปใช้จ่ายในลาวเนี่ยนั่นคือการพยุงเศรษฐกิจลาวให้มันเดินนะครับเดินแบบใดเอาสมมุติ นายเอ นายกอ่ะ มาเฮ็ดงานอยู่ไทยคนลาวนะส่งเงินกลับบ้าน สองพัน นะครับส่งไปพ่อแม่อยู่บ้าน สองพัน อยู่ประเทศลาวพ่อแม่เอาเงิน สองพัน นั่นไปซื้อซื้อผักซื้อหมู ซื้อข้าวนะครับ ให้หลานไปโรงเรียนจังซี่นะครับ เกิดการกระจายไปเบิด เศรษฐกิจลาวก็เดินได้ อืมเอาสมมุติในหมู่บ้านที่ในในก่อเนี่ยจากมาเนี่ยครับมาเฮ็ดงานในไทยเนี่ยมีคนขาหมู คนหนึ่ง ซึ่งในหมู่บ้านนั่นน่ะทำมาหากินลำบาก เงินแทบสิบ่มีค่าจ่ายหยังก็ยากพอนายกส่งเงินไปให้ครอบครัวนี้มีเงินไปซื้อหมูจากคนขายหมูน่ะหรือว่าคนขายหมูน่ะคนขายหมูก็มีเงินแม่นบ่กระจายกันออกไปนะครับอันนี้เป็นแค่เคสเดียวแล้วมันหลายๆเคสร่วมกันฉะนั้นแล้วนะครับอืมคนลาวหลายต่อหลายคนหาเงินแล้วส่งกลับบ้านเนี่ยนั่นคือการซอยรัฐบาลทางอ้อมเลยนะครับอืมหลายต่อหลายคนหลายคนมีบ้านมีรถก็ส่งไปมีบ้านก็ต้องไปซื้ออิฐซื้อปูนซื้อจากไสซื้อจากคนลาวแม่นบ่ครับแต่เอาเงินจากไทยไปนะครับไปสั่งคนอยู่ที่บ้านอยู่ที่ประเทศลาวนั่นเฮ็ดบ้านไว้พอส่งเงินไปให้คนอยู่ทางนั้นคนทางนั้นก็ไปซื้ออิฐซื้อปูนมาเฮ็ดบ้านไว้ท่าเขาจั่งซี้สมมุตินะครับมันก็กระจายไปก็เพราะเงินบาทฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายต่อหลายเขตร่วมกันหลายต่อหลายคนร่วมกันเนี่ยมันกระจายกันออกไปมันเฮ็ดให้ลาวอะเศรษฐกิจมันหมุนได้มันเดินได้บ่แค่นั้นนะครับทุกการซื้อขายทุกการนำเข้านะมีภาษีนะครับรัฐบาลก็ได้เงินอีกแล้วก็ทุกบาททุกสตางค์ที่คนลาวได้เงินค่าแรงเนี่ยส่งกลับบ้านเนี่ยครับเงินมันต้องไปเข้าระบบธนาคารที่ลาวส่วนที่เข้าน้อยเข้าหลายอยู่ที่รัฐบาลลาวที่จะจัดการระบบการค้าเงินระบบธนาคารของเขาเองแต่ว่าเข้าแน่นอนนะครับโอนเงินบาทจากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งพุ่นไปถึงฝั่งลาวก็แสดงว่าในธนาคารน่ะมีเงินบาทแล้วรัฐบาลลาวก็มาเอาเงินบาทจากพวกเนี้ยนะครับไปรวบรวมกันเพื่อที่จ่ายซื้อน้ำมันเพราะว่าซื้อน้ำมันจากสมมุติว่าสิเป็นจีนเป็นไทยหรือว่าเป็นเวียดนามก็ต้องใช้สกุลเงินที่มันมันมันเขาเอิ้นว่ามันมั่นคงอ่ะหรือว่าทั่วโลกเขายอมรับอ่ะหนึ่งในนั้นก็เป็นสกุลเงินบาทสมมุติเราสิไปซื้อน้ำมันจากจีนถ้าบ่เอาเงินหยวนก็เอาเงินบาทครับบัดนี้รัฐที่เอาเงินบาทมาใส่ก็เอามาจากธนาคารธนาคารเนี่ยมาใส่ธนาคารก็ได้มาจากพวกประกอบธุรกิจที่ส่งออกมาไทยหรือว่าแรงงานลาวนี่ล่ะที่เฮ็ดงานได้เงินแล้วก็ส่งกลับไปส่งกลับไปเขาบ่ได้ส่งอิหยังมากมายนะครับบางคนก็ส่งกลับไปทางธนาคารนี่ล่ะโอนผ่านธนาคารไปเงินบาทไปเข้าธนาคารทางนั้นถึงสิแลกเป็นเงินกีบให้กับญาติพี่น้องเขาแต่ว่าเงินบาทยังอยู่ในธนาคารครับเป็นของธนาคารก็จริงแต่ว่าธนาคารแห่งลาวน่ะที่ควบคุมการค้าเงินของธนาคารลาวอ่ะเขาดึงได้นะครับมันก็หมุนกันไปจังซี่ฉะนั้นแล้วลาวตอนเนี่ยคือบ่มีรายรายรับอีหยังที่ที่แบบว่า ได้เป็นกอบเป็นกำสิส่งออกก็ยาก นะครับส่งออกก็ส่วนใหญ่น่ะ เจ้าของธุรกิจเองอ่ะ เป็นของต่างประเทศเบิด บ่แม่นของลาวเด้บ่ได้เป็นกอบเป็นกำนะครับบางเที่ยก็เอาสมมุติส่งแร่ธาตุออก ไปต่างประเทศจังซี่เจ้าของเหมืองผู้รับสัมปทานกลับเป็นคนต่างชาติ ผู้ได้เงินต่างชาติก็คือ นั่นก็คือเจ้าของเขานะครับอืมแล้วก็แบ่งค่าสัมปทานให้ลาว ซึ่งมันได้น้อย แต่ว่าเนี่ยแรงงานลาวเนี่ยได้เต็มๆครับอืม ได้เต็มๆเลยเศรษฐกิจลาวตอนเนี้ยเดินได้เพราะเงินบาท เพราะคนลาวเพราะแรงงานลาวแห่กันมาขายแรงงานในไทยแล้วได้เงินบาทแล้วส่งกลับบ้าน อืมเฮ็ดให้เงินบาทเนี่ย เป็นหนึ่งในสกุลที่ พยุงเศรษฐกิจลาวอยู่ตอนนี้ บอกเลย ครับอืมแล้วคนที่เป็นฮีโร่ก็คือคนลาว ที่มาเฮ็ดงานในไทยนี่ล่ะ รวมเป็นฮีโร่โดยที่เขาถูกดูถูกว่าเป็นขี้ข้าจริงๆเขาบ่แม่นนะครับ เขาเป็นฮีโร่ เขาเป็นฮีโร่ลาวตอนนี้เลยลาวลองบ่ใช้เงินบาทหรือว่าลองบอยคอตเงินบาทหรือบ่มีเงินบาท ในมือเลยเนี่ย ตายครับตอนนี้บอกเลย อืม ตายครับ เพราะว่า หาเงินหยวนก็ยาก หาเงินดอลลาร์ก็ยากหาเงินหยวนเนี่ยอาจจะง่ายแต่ว่าตอนเนี้ยลาวอ่ะ บอกไว้ไกลกับคำแรกก็ว่าตกเป็นเมืองขึ้นทางเศรษฐกิจของจีนไปนะ นะครับอืมเงินบาทเนี่ยซอยไปยุ่ง นะครับก็จังที่บอกเนาะอืม ฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อคิดเบิ่งดีๆนะครับเพื่อที่ว่าเขาเป็น เป็นขี้ข้ามาไทยบ่มีเกียรติ แต่มีกินเองประมาณนี้นะครับจริงๆเนี่ยเขาเป็น ฮีโร่ของคนลาวผู้ปิดทองหลังพระ ผู้เฮ็ดให้เศรษฐกิจลาว มันเดินได้อยู่ตอนนี้ นะครับ เพราะว่าคนลาวในประเทศไทยที่มาเฮ็ดงานเนี่ย ผมว่าบ่ต่ำถ้าตามทะเบียนที่มันมีอยู่ประมาณ สองแสน กว่าแม่นบ่ อืมแต่ว่าผมว่าหลายกว่านั้น นะครับแล้วก็แต่ละคนน่ะ มีบ่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกผมว่าเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะส่งเงินกลับกลับลาวทุกคน สมมุติมีร้อยคนเนี่ยสิมีอยู่ สามสี่ คนเท่านั้นที่บ่ได้ส่งเงินกลับบ้านคิดว่านะ อืมแล้วเขาส่งกลับเขาบ่ส่งเงินกีบกลับบ้านแน่นอนเขาส่งเงินบาท นะครับจึงค่อยไปแลกทางนั้นพอไปเข้าระบบธนาคารทางนั้นก็คือเป็นรายรับ ของประเทศลาวแล้ว รายรับในฐานะเงินตราต่างประเทศ บัดนี้สิหมุนสิหยังกับระบบธนาคาร ผู้คุมธนาคารคือธนาคารแห่งชาติลาวน่ะเขาก็จัดการของเขา อืม นี่มันเป็นส่วนหนึ่ง บ่แม่นทั้งเบิดนะครับ แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของของ เศรษฐกิจลาวนะครับ ตอนนี้ ฉะนั้นนะคิดผิดก็คิดใหม่ว่า จริงๆน่ะ เขาบ่แม่นขี้ข้า เขามาเพื่อตัวเขาเอง แต่ว่าเขากลับ เอ่อเป็นฮีโร่ของประเทศลาวนำ อันนี้เว้าแบบว่าบ่ได้เข้าข้างเขานะ แต่ว่าพูดตามความเป็นจริงเพราะเศรษฐกิจลาวตอนเนี้ยต้องการเงินตราต่างประเทศจำนวนมาก เพื่อพยุงตัวเองให้รอดนะครับ อืม ฉะนั้นก็ก็คิดเบิ่งดีๆถ้าที่ว่าเขาเนาะ จริงๆน่ะเอ่อเขาเฮ็ดงานเขามาได้ดีนะ ก็สมควรที่จะ เอ่อดีใจนำเขานะครับ แล้วก็เขา ช่วยเหลือประเทศเนาะไอ้คนที่อยู่ในประเทศแล้วก็ เอ่อเฮ็ดอิหยังเป็นชิ้นเป็นอันบ่ได้แล้วก็มาว่าเขานี่มันก็เออแปลกเนาะคนลาว <laughs> อ้าวก็ว่ากันไปนะครับ เรื่องของเขาเนาะแต่ว่าจะชี้แจงแบบนี้นะครับว่า คนลาวที่มาเฮ็ดงาน บ่ว่าที่มาไทยหรือว่าไปไสเนี่ยมันก็นั่นล่ะ ส่วนใหญ่อะเขาตอนเนี้ยเขาเป็นฮีโร่นะครับอืม เพราะว่าเขาหาเงินตราเข้า ในประเทศ นะเพื่อที่ใช้จ่ายเนาะครับเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ คันชอบ คลิปแบบนี้หรือว่าฟังเล่นๆฟังม่วนๆจั่งใดก็กดติดตามให้กำลังใจ Subscribe แหน่เด้อครับ สวัสดีครับผม